จบไป
จบแล้ว มันสุขใจว่ะทุกคน
อิน โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ทุกคนเรากรีดไปเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะได้ออยี่สิบห้านาทีคือเหลืออะไรบ้างอะ
จริง ฉากอาสาที่เห็นใน teaser คือแบบ
ทุกคนเป็น อีพี ที่มีความสุขมาก
รอดูก็คือแบบดีจริง
สนุกมาก นี่เป็นซีรีส์มามืดอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ mass มาก อยากให้ดังมากๆ
อยากให้ทุกคนรู้จักเยอะๆเออ
อยากให้ทุกคนเปิดใจมาดูมันมากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราทำเลยนะ เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เราก็น่าจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ดีมาก คิดถูกมากที่ทำ
มัน ใช
อื่ม
มันเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ และเป็นแบบปัดแบบเขาเรียกว่าไง มันมันมันมีความเป็นตัวตนของตัวซีรีส์สูงมากแล้วแบบมันเป็นที่พูดถึงแล้วเนื้อหาแบบมันดีทุกตอนเลยอะคือมันเป็นตอนที่เราต้องตาดูเหมือนกันนะ
จริง
เพราะว่าเราเห็นบางฉากแบบค่ายอาสาอะไรอย่างเงี้ย จนมาถึง อี พี นี้เนาะ แล้วแบบเออเขาเขาทำได้กลมกล่อมอย่างที่อ้อมอ้อมพูดในใน react ว่าแบบเออ element หลายๆอย่าง ทั้งนักแสดงน้องๆเด็กๆ เสื้อผงเสื้อผ้า location เออมันแท
มันแท้ real
้
มัน real มาก มันคือไม่มีการปั้นแต่งอะไรเลยอ่ะ
อืม แล้วมัน
มันคือความเป็นเขาอ่ะ ซึ่งแบบ เออ ความเป็นแก๊งเนย ความเป็นพี่ที ความเป็นเด็กๆรอบตัวหรืออะไรก็ตามแต่แก๊งพงแก๊งเพื่อนอ่ะ
เออ
คือมันเหมือนแบบเป็นแก๊งเพื่อนเราที่แบบ
ใช่ไปออกค่ายเออ
แม่งหาได้จริงๆอ่ะแม่งแบบแม่งมีอยู่จริง คือเขาทำซีรีส์ให้เรารู้สึกว่าเราจับต้องได้ แล้วพอมันเป็นอินเข้ามาใกล้เรามากๆ
แล้วก็อินไง
เราก็เลยอินมากไง เราอินมาก อินง่ายมาก รู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะ คือเขาไม่ได้ปั้นแต่งอะไรให้มันโอเวอร์เกินจริง
ใช
หรือ่เข้าไม่ถึงหรือเป็นอะไรที่แบบไกลตัวเลยอ่ะ
แล้ว แล้วเขาไม่ได้พยายามป้อนอะไรเนาะ
มันใกล้มากๆทุกคน แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ เออ หาได้ทั่วไป dialogue ของเขาทุกอย่างมันมันจริงมาก แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ ค่อยๆเติบโตพัฒนาการแค่
ใช่
แค่สิ่งที่มันน่ารักของเรื่องนี้คือ character ของอีเนยที่มันแบบแปลกๆเท่านั้นเองคือมันแบบ
คือเออ พาเออมันพาเราไปเป็นเป็น
ใช่
เป็นละคร
ซึ่งจริงๆคือทุกอย่างมันแบบธรรมชาติมากอะ
โอ้ยน่ารัก ใช่
น่ารักมาก
นี่ยังไม่ได้แบบพระนายยังไม่ได้แบบอะไรมากมาย คือเรารู้สึกตายห่าเขินชิบหายเลย
เขินเขินมากเลยอ่ะกรี๊ดแบบสุดแรงนั่งไม่ติดเลยนะ
เออ
รู้สึกว่าแบบแม้คำที่เนยจะใช้หรืออะไรมันแบบมัน
มันอาจจะแบบ
มันดูเสี่ยวมากเกินจริงมากดูเป็นละครละครแต่คือมันเป็น
เกินจริงเกิน surreal ไป แต่เขินเนี่ย
character ที่เนยเองทำให้เราเชื่อมากๆว่า
อืม
ว่าเนยเป็นคนแบบนี้ เนยเป็นคนที่จะใช้คำพูดแบบเก้าสิบเนยเป็นคนฟังเพลงแบบนี้มี
เพราะเขาชอบจริงๆอย่างเงี้ย
ไลฟ์สไตล์แบบนี้ จะพูดจาแบบนี้ ซึ่งทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบประดักประเดิดอะไรกับเรื่อง
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าคนแบบนี้มันจะเออไม่มีอยู่จริงอ่ะ
มันติดขัดอ่ะเออ
คือเนยทำให้เราเชื่อมากๆว่าแบบ character แบบนี้คือมันมีอ่ะ
น้องเก่งด้วยเนาะเก่งมาก
เออแล้วน้องน้องคือกลืนมากกลืนกับเรื่องและทุกอย่างเลย
กลืนอืมกลืนเป็นตัวละครเลย ไม่น่าเชื่อว่าแบบเป็นผลงานแรกๆของน้อง
โห พี่แชมป์เก่งมากเลยว่ะ
หาคนแบบเออดึงดึงความเป็นเนยออกมาให้ทำให้เราแบบเอ้เฮียรักอ่ะ
แล้วเออ เนาะ แล้วความคือทุกอย่างแก๊งเพื่อนทุกอย่างมันพอดีมาก มากๆเลยอ่ะ
เขาหาแก๊งเพื่อนเก่งหมายถึงแบบ
อืม
มันยากมากเลยนะที่จะทำให้เรา ไม่ได้ดูแค่สองตัวละครหลักอะเราเราทำให้เราจำตัวละครอื่นๆได้มากๆเลยอะ
จริงแล้ว character ก็ชัดทุกคน
อืม
ออกมาก็คือสร้างสีสันให้เรื่องเส้นเรื่องเดินด้วย
ใช่กลมกล่อมมากกว่าเดิม
แถมยังแบบ เออมีอะไรมาแบบ คือมันสนุกอะทุกคนมันไม่ได้ดูแค่แบบเฮ้ยเรามาดูว่าเขาจะรักกันเมื่อไหร่แต่คือมันน่ารักกว่านั้นอะมันมาดูความธรรมชาติของของเรื่องนี้ทั้งหมดดีกว่าเนาะ
เออเขาจะรักกันยังไง อืม Beyond
มันน่ารักมากจริงๆทุกคนคือเราว่าคนที่ติดตามเรื่องเนี้ยก็คือแบบ
อืม คิดเหมือนเราแหละเนาะ
ใช่คิดเหมือนกันว่าเออซีรีส์เรื่องนี้มันฮีลใจเราได้จริงๆว่ะ
ใช่
มันทำให้แบบทำงานมาแบบเหนื่อยๆกลับมาเฮ้ยมันมันมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เหมือนเป็นโลกเล็กๆของเราอะ
เออเรา fulfill อ่ะเราแบบ
เฝ้ารอที่จะได้ดูมันตอนต่อไป
เออจริงคือมันไม่ต้องมีอะไรที่แบบ
หวือหวา
หวือหวา
ซับซ้อน
บ้านหรูหรูมีคนรวยรวยขับ่รถแพงๆคือมันไม่ต้องเลยเว้ย
ใช เอาจริงๆว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็โหยหาอยู่ลึกๆในก้นบึ้งของหัวใจนะว่าเราแบบเอออยากจะได้สัมผัสอะไรแบบนี้ในชีวิตจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มเติมมันเติมเต็มนะเอาจริง
มันแบบ จริง เติมเต็มมากอ่ะคือความเป็นเนยความเป็นทุกอย่างเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเออไม่แปลกใจที่พี่ทีจะแบบ
ๆอืม
โอนเอ็นตกหลุมรักหรือ
ใช
หรือแบบรู้สึกว่าเด็กคนนี้คือมันจริงใจ
่
sincere มากมันแบบทำไมเขาถึงสามารถไปเผยใจรักเด็กคนนี้ที่มันมีความที่แบบแตกต่างกับตัวเขาได้มากขนาดนั้นน่ะทำไมจากเด็กที่เขารู้สึกติดลบกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ทำไมเขาถึงยอมให้คนคนนี้มาวนเวียนอยู่รอบๆเขามันไม่แปลกเลยเพราะเราเองเรารู้สึกว่าแบบหูตอนแรกที่ดูก็รู้สึกไอเนยมึงน่ากลัวนะเนี่ยมึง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 มีความแบบน่ากลัวอยู่แต่แบบดูไปดูมาเฮ้ยคือความน่ารักของมันค่อยๆกระเทาะออกมาเรื่อยๆอะความเปลือกเขาที่มัน
อืม ค่ะ วนเวียนอยู่ในชีวิตเลยอ่ะ เออเด็กคนนี้อะไรวะ อืม ใช่อาจจะต้องถูกแบบปัดฝุ่นนิดหน่อย
มัน อืม ใช่แล้วพอมันเหมือนแบบเจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาแบบเออเขาจะจริงจังกับคนคนนี้เขาก็จะหันมาดูตัวเองว่าเขาจะต้องทำยังไงให้
อืม เราคู่ควรกับเขา
ใช่พัฒนาตัวเองยังไงแบบมึงน่ารัก
มันชอบนะมุมมองนี้มันมันมันดีมากเลยอ่ะมันแบบ
น่ารักมากด้วยช่วงวัยของมันด้วยเนาะมุมม่องความรักของเนยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่างที่น้องต้องปรับจูนแหละเพื่อเข้ากับพี่ทีที่แบบก็โตกว่าจำนวนมากปีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคือมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมีความแบบเบนอินกับชุมชนตรงนั้น
ใช อืม อืม ใช
สัง่คมตรงนั้นหรืออะไรที่แบบเฮ้ยมึงมันมันธรรมดามากอ่ะ
นี่ชอบเสมอเลยนะความความตั้งมั่นของเนยที่แบบเขาไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไงว่าเขาชอบทีแต่แบบก็ก็ชอบฉันก็จะตั้งมั่นและฉันก็จะทำให้ได้
โหน่ารักมาก อืม ชอบอืมเราไม่ได้สนใจคนอื่นเราสนใจแต่เธอ
เออ ดูแบบ
ก็เรามาจีบเธอ
มีเสน่ห์เสมอตั้งแต่แบบเขาเป็นคนตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
จริง น่ารักมาก
อื ม
เธอฮิวใจเรามากเรารู้สึกว่าแบบโหคิดถูกมากที่ทำเรื่องนี้นะคะดีใจมากๆก็ขอบคุณแฟนช่องทุกคนเลยที่ยัง
เฮ้ย อืม
support กันมา
เอออยู่ด้วยกันมา
คอยแบบ คือเราเห็นเมนตลอดน้องก็จะเมนในทางเดียวกันตลอดว่าแบบเรื่องนี้ทำให้มีความสุขมากแบบ
อืม
รู้สึกว่าแบบรอคอยมากถ้าจบก็คงเหงามากเออก็จริงคือเรารู้สึกว่า
ใช่ เราจะคิดถึงเนยอ่ะและและทีและทุกคน
เราจะคิดถึง character ทั้งหมดตรงนี้เลยอ่ะคือเด็กๆน่ารักมากแล้วก็คือเรารู้สึกว่าพี่แชมป์อ่ะเก่งมากเลยกับการที่ทำให้ dialogue ของความเป็นธรรมชาติมันออกมาได้หมด
มัน
ครบถ้วน
มันเป็นเสน่ห์ของพี่แชมป์ด้วยนะ
ทั้งทั้งที่ character ของไอเนยมันจะล้นอะ
ยากเออเออมันลน
มันล้นแต่ทำไมเขาทำให้เวลามันพูดมันถึงพอดีได้วะ
ใช
มึงมั่นยากมากเลยอะแบบกำกับยังไงอะคิดออกปะคือซีนปล่อยซีนหลุดอะไรคือเยอะมากดูออกเลยอะซึ่งแบบมันน่ารักนะเว้ย
เออตามสไตล์ น่ารักมาก
มันน่ารักมากมันแบบมันคือความที่น้องนักแสดง blend in ไปกลายเป็น character นั้นให้เราเชื่อมากๆ
มันเป็นตัวตนของตัวตัวตัวเนย
เออเราไม่ว่าเขาจะแบบขยับทำอะไรหรือแบบมันจะเสียวแค่ไหนแบบยายจารูดี้อะไรอย่างเงี้ยมึงมันมันน่ารักไปหมดเลยเว้ยมันกลายเป็นแบบโหถ้าเราแม่งมีความรักดีๆแบบนี้สักเขามันก็คงดีคนที่แม่งแบบไม่ทำให้เราต้องมานั่ง
เออเออเออ อืม เพราะเออว่ามันเออทำยังไง
ถามตัวเองว่าเราจะต้องทำตัวยังไงให้เขาชอบคือเขาชอบเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาชอบเรามากๆคือเขาแสดงออกชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยเออมันน่าจะเป็นอีกความรักรูปแบบหนึ่งที่ก็ fulfill นะ
ใช่
จากคนแบบพี่ทีที่เขาคงไม่ได้มี
เขาก็คงไม่ได้เออ
คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตเขาอ่ะมันสังคมมันคนละอย่างกันแบบมากๆอ่ะเออความรักมันก็จะทำให้เราพัฒนาตัวเองเนาะ
เข้ามาในชีวิตเลยอ่ะคนละโลกมาก เนี่ยเดี๋ยวดูเลยอ่ะอีพี
ปรับจูนดีขึ้น
หน้าน้องเนยจะถีบตัวเองสุดขนาดไหน
โหซีน ซีนชิงช้าแม่งเขินตายห่าแน่นอนเราจะทำให้เธอไม่ต้องอายเพื่อน
เออ ดูแล้วคิดถึงงานเนาะ
เราจะดีขึ้นให้แบบคู่ควรกับเธอโอ้โห
คิดถึงงานวัดคิดถึงการไปเลี้ยงข้าวเด็กๆมากเลยอ่ะนี่แบบอยากกลับไปจริง
มึง จริง แล้วแบบตักไอเนี่ยที่เป็นทิชชู่อะมึง
ๆ เออ
ตักปลามึงยี่สิบบาทห้าบาทอะไรเงี้ย
ตักปลา ยิงหนังกระติกยา
มึงน่ารักมากโห
เฮ้ย
fulfill สุดๆนะคะทุกคนเป็นอีก อี พี หนึ่งที่
อิ่มใจ
น่าจะแบบเออกรี๊ดแตกทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็
ใช่
เข้าสู่ช่วงท้ายๆของเรื่องเราด้วยมารอติดตามกันนะคะว่ามันจะ
ใช่
landing ยังไงแล้วจะแบบ
ถูกต้อง
มีอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์อีกกับความ
ร่วมมีด้วยกัน
ธรรมดาตรงนี้นะคะน่ารักมากฝากด้วยนะทุกคนทำจนจบแน่นอนแล้วก็ react มาทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงนะคะมารอกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนฝาก้ด้วยเจอกันใหม่
ค่ะ เย
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
น่ารักน่ารัก